สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Peun TH คลิปนี้จะมาแนะนำโปรโมชั่นสุดพิเศษของเกมเกม Blade and Soul กด เอฟ สิบเอ็ด ไม่ใช่ กด เอฟ เก้า ขึ้นมาเลย คุณจะพบว่ามันจะมีโปรโมชั่นลดพิเศษอยู่ตรงนี้ โปรโมชั่นลดพิเศษเนี่ยมีสองตัวนะ อ่า เดี๋ยวพูดทั้งสองตัวเลย เอาในคลิปเดียวกัน คลิปแรกจะเป็นกล่องล้ำค่าท้าฟ้าคว้าดาว อันนี้พิเศษยังไง พิเศษตรงที่ว่า ไม่ว่าคุณจะซื้อแพ็กเกจไหนก็ตามมันจะลด อ่า ให้มาดู F อ่า ให้มาดูที่ เอ่อ นี่ก่อน เอฟ เก้า หน้าหลัก กล่องล้ำค่าฟ้าท้าฟ้าคว้าดาวเนี่ย เบสิกมันจะอยู่ที่ราคา สามพัน นะครับ เปิดมาปุ๊บเนี่ย อะไรที่ไม่ใช่ด้านหลังเหลืองๆเหลืองเนี่ย คุณจะได้หมดเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้า รายการคุณได้ก่อนนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็คือสุ่มนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมาซื้อในลดลดพิเศษเนี่ย มันจะมีตั้งแต่ สิบ นะ สิบ กล่องเหลือ สองหมื่นห้าพัน ยี่สิบห้า กล่องเหลือ หกหมื่น สูงสุดแพ็คใหญ่นะครับ นี่เลย ลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ จาก สองแสน นะครับ เหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือ แสนหกหมื่นห้าพัน ก็จะคุ้มมาก ถ้านั้นไม่พอนะ ถ้าคุณลงทุนซื้อแพ็คใหญ่ เขาให้เลย ลูกแก้วดาวอังคาร พฤหัสพุธ อย่างละห้านะครับ แล้วก็ได้ให้หินสาผืนดินเจาะเกาะ นะ เนี่ย นี่คือ คือมองยังไงก็คุ้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ ได้หิน ได้หินสถานะส้มด้วย แล้วก็เบ็ดเสร็จก็คือกล่องล้ำค่านี่คือได้ ได้มาร้อยกล่อง ก็มาลุ้นของข้างในอีก แล้วก็พิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาปรับลด อ่า เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ อ่า เนี่ย ไอของไอเหรียญเนี่ย เหรียญห้า เหรียญท้าฟ้าคว้าดาวเนี่ย ปกติเวลาคุณจะแลกไอของพวกนี้มันจะใช้เยอะใช่ไหม มันใช้ห้าร้อย ห้าร้อยอ่ะ อันนี้เขาปรับลดนะครับ ปรับลด ปรับลด ดูนี่ นี่เห็นไหม ลูกแก้ว ลูกแก้วดาวอังคาร เดี๋ยวดู ดูนะครับ ปกติพวกนี้มันจะห้าร้อย อันนี้เขาจะลดใหม่เป็นสามร้อยนะครับ มันมองยากนิดนึง ต้องไปมองในเว็บประกอบ อ่า อันนี้ อันนี้ใช้ร้อยห้าสิบ อันนี้ใช้ร้อยหนึ่ง พวกหยินหยางพวกนี้ใช้ ใช้แค่สามร้อย แล้วก็ลูกแก้วต่างๆ ลดลงนะครับ ลดลงเหลือแค่ร้อยห้าสิบ อืม ซึ่งหินสถานะมันก็ต้องมี ไอ้พวกหินสถานะต่างๆ ที่เขาจะให้แลกได้หนึ่งตัวละครหนึ่งครั้งเนี่ยเห็นไหม แต่ก่อนมันจะห้าร้อยนะครับ ถ้าใครตามโปรโมชั่นจะรู้เลย อันนี้เขาลดเหลือสองร้อยห้าสิบละ ก็แสดงว่าเราสามารถมีโอกาสเป็นเจ้าของได้นะ แล้วก็เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก อันเนี่ย ต่อให้ไม่แลกอะไรเลย ผมว่าน่าแลกมาใช้ไอ้พวกเนี้ย มันได้ดีๆนะครับ งั้นก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ กดโพเข้าไป แล้วก็นี่ เห็นไหม ผมได้นี่มาละ หนึ่ง สอง สี่ ห้า แล้วก็อันนี้ออกมาอีกร้อยอัน เอ่อ ของตาม list หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ ผมควรจะได้อะไร แปด ชิ้น อย่างที่ควรจะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ยาโชคชะตาไปอยู่ข้างบน ไอ ยารีเซ็ตอีกครั้ง โอเคนะครับ อ่ะ ก็ตามนั้น แล้วก็ แผ่นผนึกค่าสนะโฮมูลล้ำค่า โอ้ย ผมได้กล่องชุดท้าฟ้าคว้าดาวแล้ว ผูกกับบัญชีครับ สามารถส่งให้ตัวอื่นได้ แล้วก็โซชิลซาฮานี่มายันแปดนะ เดี๋ยว แจกยันโซชิลซอมพุงเลยนะ โอ้ ไม่คิดว่าจะมีนะครับ อ๋อ นี่ไงโซชิลซอมพุงมี หนึ่ง สอง สาม นะ ถ้าเกิดว่าคุณแกะได้ถึงสาม คุณใช้ก่อนได้เลยนะ <laughs> ไม่ต้องรอไปตีนะครับ โอ้ยอย่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เยอะไป ยี่สิบพอ อะไรอีก กล่องวัตถุยอดฝีมือ โอเคนะครับ ของดี นี่ของแปลกๆ กล่องเจ้าสำนักมากฝีมือขั้นสูงนะครับ อันนี้ก็คือมีรูป มีรูป อ่า ตาช่าง สามารถซื้อขายได้นะครับ ของรางวัลเลือกได้นะ วิญญาณซาฮวา ผมว่าอันนี้มูลค่าทางการตลาดน่าจะดีอยู่นะครับ อ่า เก็บไว้ เก็บไว้ โอเค อะไรมาอีก นี่ผมมีกล่องท้าฟ้าคว้าดาว สามกล่องแล้วนะ แล้วก็มี กล่องเจ้าสำนักมากฝีมืออีก อ่า สามารถแลกไปจนถึงกล่องอาวุธแช่แข็งนะครับ ได้อีกอันหนึ่งด้วย ไม่รู้ว่าดวงดีหรือว่า หรือว่ามันออกง่าย เพราะปกติของพวกนี้ ผมเปิดไม่ค่อยจะได้นะครับ มัน ออกยากๆ อีกที เยอะมาก เยอะมาก ได้ชุดมาตั้งสี่ชุด สำหรับตัวละครสี่ตัวของผม จริงๆน่าจะขายได้นะ ต่อไปเป็นอะไหล่ของซอนพุง สำหรับอะไหล่ซอนพุง อันนี้จะไม่คุ้นตานะ เพราะว่า มันจะเกี่ยวเนื่องกับการที่เรือรบเหล็กกล้าเข้ามา เรือรบเหล็กกล้าเนี่ยมันจะมี วิญญาณซอนพุงใช่ไหม เหมือนที่เราคุ้นๆอ่ะ อ่า อย่างอย่างอีกาก็จะเป็นวิญญาณอีกา แล้วก็ปีกอีกาใช่ไหมครับ อ่ อ เนี่ยเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกัน มันก็จะเป็นวิญญาณซอนพุง แล้วก็อะไหล่ซอนพุงครับ ก็คือเอาไว้แลกพวกโซชิลอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เอาไว้อัพนู่นอัพนี่นะครับ ตามเรื่องตามราวไป ซึ่งก็จะเป็นของที่ได้มาอีกในอนาคตนะครับ ถ้าเราโค่นมันได้นะ เอาละงั้นเดี๋ยวมาดูว่า ได้อะไรบ้างนะครับ อี เอส ซี แล้วเราเลือกตัวละคร จะพบว่า ผมได้กล่องโซชิลซาวาส่วนที่เจ็ดมาสิบเอ็ดนะครับ ส่วนที่หกมาเก้า มีแผ่นผนึกค่าสมุนน้ำค่าอีกสิบเอ็ดอันนะครับ อันนี้ก็อยากจะว้าวอยู่เหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนออฟแต่ละทีนี่เปลืองมาก ก็ว้าวไม่ออก โซชิลซอนพุงส่วนที่หนึ่งกับสองแล้วก็สามมาได้มาครบนะครับ ซึ่งถ้าเปิดได้ออฟดีคือเปลี่ยนได้เลยนะ กล่องเจ้าสนามฝีมือหนึ่ง มาฝีมือขั้นสูงหนึ่งวัตถุดิบยอดฝีมือหนึ่งแล้วก็ซาวาแปดได้ถึงสามนะครับ แล้วก็ยานรีเซ็ตห้าร้อยเหรียญท้าฟ้าคว้าดาวอีกหกร้อยสิบช่างไปสูงสุดรออ่าห้าร้อย กล่องชุดท้าฟ้าคว้าดาวได้ตั้งสี่กล่องนะครับเอ่อเสียดายที่ไม่สามารถส่งต่อให้เพื่อนได้ เพราะว่าชุดท้าฟ้าคว้าดาวเนี่ยได้แต้มฮงมุนสองนะ มันดีมากเลย เอ่อ แผ่นผนึกระยิบระยับได้ยี่สิบสอง อะไรอีกกล่องละ โอเคนะครับ ประมาณนี้ เอ่อส่วนเรื่อง แต้มฮงมุนก็แกะมาก่อน เนี่ยครับ พอแกะปุ๊บเนี่ยเราก็มารับ มารับตรงนี้อีก ได้มาอีกสอง ก็กินนะครับ กิน นะ แล้วก็ ใส่ชุดใหม่นะครับ ชุดใหม่ชุดใหม่ ชุดใหม่ไม่มีเวอร์ชันพิเศษ หน้าตาตัวละครผมดูแปลกๆไปเลยเนี่ยเหมือนพวกคณะบัลเล่ ก็คงใช่แหละครับเหมือนเป็นรองเท้าบัลเล่ด้วยใช่ใช่ รองเท้าบัลเล่ อ่าทีนี้มาดู ส่วนที่เหลือนะครับลดพิเศษตรงเนี้ยมันจะเป็นห้าบาททุกอย่าง ให้ซื้อได้แค่ครั้งเดียว นะครับมีอะไรบ้างมีหิมะทะเลสาบสองอัญมณีกุนะครับ อันนี้อันนี้จะเป็นพวก พี วี พี อ่าอันนี้ก็ซาฮวา น่าซื้อน่าซื้อหมดเลยนะครับนี่อย่างเงี้ย ก็ซื้อนะครับซื้อ แค่บาทห้าบาท อันไหนที่ใช้ก็ซื้ออันไหนไม่ใช้ก็ไม่ซื้อนะครับ ประมาณนี้ นะครับ อันนี้เยอะละ <laughs> แต่ก็ถูกอยู่ดีอ่ะ <laughs> แต่เยอะจริงๆผมก็ไม่เยอะละ อ่ะงั้นก็ เนี่ยครับคุ้มนะผมว่า ผมว่าไม่น่าจะใช่ผมดวงดีหรอกปกติผมดวงกลางๆที่ที่ ผมว่าเรทน่าจะดีเรทออกน่าจะดีนะครับถ้างั้นก็ขอบคุณที่ตามรับชมกันนะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ